อสมการค่าสัมบูรณ์ตัวอย่างที่ 10 นะครับเขาบอกว่าจงแก้อสมการต่อไปนี้น้องๆจะเห็นว่าครูก๊อบเนี่ยเขียนมาทีเดียว 4 ข้อเลยนะครับ ข้อนี้มันเป็นการรวมมิตรของอสมการนอกกรอบ นอกกรอบคือเราจะไม่ได้คิดแบบที่ผ่านๆมา แต่มันจะมีมุมมองพิเศษบางอย่าง ก่อนที่เราจะทำข้อนี้ได้เดี๋ยวครูก๊อบขอทวนนิยามก่อนนะครับ นิยามของค่าสัมบูรณ์คืออะไรรู้ไหม เรามาดูกันนะ นิยามของค่าสัมบูรณ์เขาบอกว่างี้นะฮะ ถ้าเรามีค่าสัมบูรณ์ของตัวแปรหรือพหุนามอะไรที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นพหุนามก็ได้ ก่อนเราจะเอามันไปทำอะไรสักอย่างไปบวกไปลบไปอะไรเงี้ย เราจะต้องถอดค่าสัมบูรณ์ตัวนี้ออกให้ได้นะครับ ทีนี้ผลจากการถอดค่าสัมบูรณ์เนี่ยมันจะเป็นไปได้ 3 แบบนะฮะ เป็นไปได้ 3 แบบ แบบที่ 1 นะครับถ้าเราถอดค่าสัมบูรณ์แล้วเราพิจารณาไอ้เจ้าไส้ใน ปรากฏว่าไส้ในเนี่ยมันเป็นค่าที่เป็นบวกคือมากกว่า0นะฮะ ถ้าไส้ในตัวนี้เป็นบวกมีค่ามากกว่า0ให้เราถอดค่าสัมบูรณ์ทิ้งได้เลย มีค่าเท่ากับตัวนี้ ทันไหมครับ เดี๋ยวครูก๊อบขอเขียนใหม่ดีกว่า เขียนเงี้ย เขียนมาเป็น10 ปีแล้ว หลายคนก็อาจจะยังงงอยู่นะครับ กรณีที่1นะ กรณีที่1เราจะถอดค่าสัมบูรณ์และได้ตัวเดิมนะครับ ได้ตัวเดิม อย่างนี้นะ ถอดค่าสัมบูรณ์แล้วได้ตัวเดิมก็ต่อเมื่ออะไรฮะ ก็ต่อเมื่อไส้ข้างในเนี้ยมันมีค่าเป็นบวกนะ อันนี้คือเป็นบวกมากกว่า0ทันไหมครับครูก๊อบเขียนชัดๆ ถ้าไส้ในเป็นบวกให้ถอดค่าสัมบูรณ์เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร โอเคนะ กรณีที่2นะครับ กรณีที่2ถ้าสมมติค่าสัมบูรณ์ตัวนี้เราถอดออกมาแล้วจับเท่ากับ0ได้ หรือโจทย์ตั้งมาว่ามันเท่ากับ0นั่นแปลว่าไอ้เจ้าตัวไส้ในตัวนี้มันต้องเท่ากับ0ด้วย ใช่ไหม เพราะค่าสัมบูรณ์ของ0เท่านั้นที่จะได้0ทันไหมครับ สมมุติว่าโจทย์เนี่ยบอกมาว่า x ลบ2แล้วเท่ากับ0น้องๆก็สรุปเลยว่าแสดงว่า x ลบ2ต้องเป็น0แบบนี้นะครับ ใช้แบบนี้นะ กรณีที่3นะครับ กรณีที่3ก็คือถ้าเราเห็นว่าค่าสัมบูรณ์ของไส้ในตัวนี้ไส้เป็นลบนะครับ ถ้าน้องๆพิจารณาแล้วไส้ข้างในติดลบ เวลาเราถอดค่าสัมบูรณ์ออกไปให้น้องๆใส่ลบเอาไว้ข้างหน้าอีกทีหนึ่งทันไหม นะฮะ ใส่ลบขวางหน้านะครับ เมื่อไส้ในนั้นน้อยกว่า0คือเป็นค่าลบ นะครับ ทำแบบนี้ประเด็นสำคัญคือน้องๆจะต้องรู้ว่าไส้ในมันเป็นบวกเป็น0หรือเป็นลบ ใช่ไหมถ้าเราดูออกว่ามันเป็นบวกเป็นศูนย์หรือเป็นลบน้องๆก็สามารถที่จะถอดค่าสัมบูรณ์แล้วก็ดำเนินการต่อได้ตามชีวิตปกติในคณิตศาสตร์เนาะ เวลาเขียนแยกกรณีมันเป็นแบบนี้แต่หนังสือเรียนหรือหนังสือคู่มือทั่วๆไปเนี่ยก็สามารถที่จะเขียนรวบให้เราจำได้ง่ายๆโดยนิยามออกมาเป็นอย่างนี้นะครับค่าสัมบูรณ์ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยสามารถเขียนได้เป็น2บรรทัดก็พอนะครับบรรทัดที่1คือถ้าสิ่งใดนั้นเป็นค่าที่มากกว่าหรือเท่ากับ0นะฮะถ้าสิ่งใดนั้นมีค่าเป็นบวกหรือเป็น0เราสามารถถอดค่าสัมบูรณ์แล้วได้ตัวนั้นเพียวๆ ก็คือได้ตัวเดิมเลยกรณีที่เป็นบวก โอเคไหมฮะแต่ถ้าพหุนามหรือสิ่งใดที่อยู่ในค่าสัมบูรณ์นั้นไส้ในนั้นมีค่าเป็นลบหรือน้อยกว่า0เวลาเราถอดค่าสัมบูรณ์แล้วให้เราใส่ลบขวางหน้า ดังนั้นบรรทัดตัวนี้เนี่ยนะครับสองบรรทัดนี้เนี่ยมันคือนิยามของค่าสัมบูรณ์ที่เรามักจะพบเห็นได้บ่อยหรือไม่ก็อยู่ในหนังสือเรียนเล่มล่าสุดเนี่ยนะครับหนังสือสสวทเนี่ยจะใช้วิธีการเขียนแบบนี้ดังนั้นเราจะเห็นว่าผลจากการถอดค่าสัมบูรณ์นะครับตรงนี้คือหัวใจสำคัญแล้วนะ ผล จากการถอดค่าสัมบูรณ์นะครับน้องๆพิจารณาในกรอบสี่เหลี่ยมดูนะ ดูในกรอบ ถ้าในกรณีที่1ไส้มันเป็นบวกอยู่แล้วถอดค่าสัมบูรณ์มันก็ได้บวกใช่ไหม ถูกไหมครับแต่ในกรณีที่2เนี่ยถ้าไส้ข้างในมันเป็นลบน้องๆถอดค่าสัมบูรณ์ก็ใส่ลบอีกทีหนึ่งผลลัพธ์สุดท้ายก็เป็นบวกอยู่ดี ใช่ไหม ดังนั้นนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถอดค่าสัมบูรณ์แล้วมันถึงเป็นบวกทุกครั้งก็ถ้ามันเป็นบวกเราก็ปล่อยให้เป็นบวกถ้ามันเป็นลบเราก็ใส่ลบขวางหน้าดังนั้นผลจากการถอดค่าสัมบูรณ์นะครับมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0จำไว้นะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอ นะฮะนี่คือผลจากการถอดค่าสัมบูรณ์ที่ครูก๊อบอยากจะทบทวนไปด้วยแล้วก็เน้นย้ำไปด้วยว่าข้อนี้เราใช้คุณสมบัติแบบนี้ในการแก้ปัญหาแล้วมันจะไม่ยากจำไว้อย่างหนึ่งว่าเมื่อถอดค่าสัมบูรณ์แล้วผลที่ได้จากการถอดณก้อนนั้นๆก้อนนั้นๆนะ จะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอนะครับจะไม่มีทางเป็นลบ ถูกไหมเพราะเมื่อไหร่ที่ถอดแล้วเป็นลบเราจะใส่ลบขวางหน้ามันก็จะไม่มีทางเป็นลบนะ โอเคนี่คือหลักการสากลที่เขาก็ใช้กันทั้งโลกนะครับน้องๆคนไหนที่มีโอกาสได้ไปเรียนต่อเมืองนอกเป็นเด็กแลกเปลี่ยนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเจอเรื่องค่าสัมบูรณ์เขาก็ใช้หลักการแบบนี้เหมือนกันโอเคไหม อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาหลักการนี้มาใช้กับตัวอย่างที่10ทั้ง4ข้อรวดนะครับแล้วมันจะไม่ยากมากนะครับพร้อมเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่องครูก๊อบคณิตออนไลน์บน YouTube นะ ครูก๊อบนำเสนอเนื้อหาคณิตศาสตร์ในระดับมัธยมปลายนะครับก็ เข้าไปติดตามกันได้บน YouTube นะฮะโอเคนะเอาละ เดี๋ยวครูก๊อบขอขยับนิยามอันนี้ไปไว้ทางขวาพร้อมนะครับมาดูโจทย์กัน โจทย์ข้อที่1เขาบอกว่าx ลบ1นะครับค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ1เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ0ให้แก้อสมการนะให้แก้อสมการการแก้อสมการคือให้น้องๆเนี่ยพิจารณาว่า x เป็นอะไรได้บ้างถึงจะทำให้อสมการนี้ เป็นจริงอ่ะข้อที่1นะครับถามนะฮะน้องๆคิดว่า x เป็นอะไรได้บ้างที่จะทำให้ค่าสัมบูรณ์ก้อนนี้มากกว่าหรือเท่ากับ0เงียบให้คิดนะครับเงียบให้คิด น้องๆคิดว่า x เป็นอะไรบ้างที่จะทำให้ค่าสัมบูรณ์ก้อนนี้มากกว่าหรือเท่ากับ0กลับมาดูนิยามไหม กลับมาดูนิยามนะฮะน้องๆจำได้ไหมครูก๊อบสรุปไว้ตอนจบว่าไง สรุปไว้ตอนจบว่า ค่าสัมบูรณ์เนี่ยถ้าเราถอดออกมาแล้วเนี่ยหรือผลจากการถอดค่าสัมบูรณ์มันจะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอไม่ว่าข้างในนี้จะเป็นบวกหรือเป็นลบหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นถ้าเรากลับมาพิจารณาโจทย์ข้อนี้นะครับน้องๆค่าสัมบูรณ์มองเห็นไหมมันอยู่ในรูปของอะไรมันอยู่ในรูปของค่าสัมบูรณ์พหุนามมากกว่าเท่ากับ0ตัวค่าสัมบูรณ์เองเมื่อถอดออกมาแล้วอ่ะมันเป็นแบบนี้ทุกครั้งถูกไหมครับ มันเป็นแบบนี้เสมอมันมากกว่า0หรือไม่ก็เท่ากับ0ดังนั้นไม่ว่า x จะเป็นอะไร ไม่ว่า x จะเป็นอะไร ค่าสัมบูรณ์นี้ก็มีค่ามากกว่าเท่ากับ0เสมอ พูดอีกอย่างหนึ่งว่าไม่ว่า x จะเป็นอะไร อสมการนี้ก็เป็นจริงเสมอ เข้าใจไหมครับ ดังนั้นข้อนี้น้องๆไม่ต้องแก้ ไม่ต้องแก้นะฮะ แต่ตอบได้เลยตอบว่าอะไรครับ x เป็นอะไรถึงจะทำให้เป็นจริงฮะ x เป็นจำนวนจริงใดๆนะครับครูก๊อบเขียนอธิบายตรงนี้นะครับว่า ไม่ว่า x จะ เป็นอะไรเป็นบวกเป็นศูนย์หรือเป็นลบ นะครับอสมการ จะเป็นจริงเสมอ ขอย่อนิดนึงนะครับ เห็นไหมข้อนี้ไม่ว่า x จะเป็นอะไรอสมการจะเป็นจริงเสมอเพราะฉะนั้นข้อ1ตอบว่า x มันก็คือจำนวนจริงใดๆ เป็นบวกก็ได้เป็นศูนย์ก็ได้เป็นลบก็ได้ ไม่นับเชิงซ้อนเพราะเรายังไม่ได้เรียนนะครับ เห็นไหมว่าข้อนี้ไม่ต้องแก้นะฮะ ไม่ต้องแก้ตอบได้เลยถ้าเราเข้าใจเรื่องค่าสัมบูรณ์เพราะฉะนั้นเวลาน้องๆเจอโจทย์ค่าสัมบูรณ์น่ะ ตั้งสติดีๆก่อนว่าข้อนี้ต้องคิดไหมนะครับเห็นไหมว่า เราไม่ได้โฟกัสตรงการแยกกรณี 1 กรณี 2 แต่เราโฟกัสว่า ภาพรวมมันคืออะไรก่อน ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราก็ไม่ต้องลงมือคิด แต่บางคนเนี่ยเห็นโจทย์แบบนี้แล้ว กระโดดใส่เลยกรณี 1 กรณี 2 ไม่จำเป็นนะครับ คิดเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบที่ครูก๊อบบอกคือ x เป็นอะไรก็ได้ นะฮะ ถ้าเรามองออกอย่างนี้นะ มันจะตอบได้ง่าย เข้าใจไหม นี่ข้อ1นะครับ นี่ข้อ1นะครับ ใช้นิยามของค่าสัมบูรณ์ในการตอบ มาดูข้อที่ 2 กันนะครับน้องๆ ข้อที่ 2 เขาบอกว่า ค่าสัมบูรณ์ของ 3x บวก 5 น้อยกว่า 0 เอาอีกแล้วครับ <laughs> นะเอาอีกแล้วครับ ค่าสัมบูรณ์ อะไรนะฮะให้ x เป็นอะไรดี น้องๆต้องให้ x เป็นอะไร ผลของค่าสัมบูรณ์จึงจะน้อยกว่า 0 มีไหม คิดนะ คิดตามครูก๊อบนะครับ x ต้องมีค่าเท่าไหร่ ผลจากการถอดค่าสัมบูรณ์จึงจะเป็นลบ น้อยกว่า 0 แปลว่าเป็นลบ มีไหมครับ สมมุติครูก๊อบใส่ 1 ลงไป 3 คูณ 1 บวก 5 นะครับ ได้ 8 นะ ตัวนี้ได้ 8 8 น้อยกว่า 0 ไหม 8 ไม่ได้น้อยกว่า 0 เห็นไหมครับ ถ้าครูก๊อบใส่เลขลบ 2 ลงไปนะครับลบ 2 ก็เป็นลบ 6 ลบ 6 บวก 5 ได้ลบ 1 ออกมาเป็น 1 ถูกปะ 1 น้อยกว่า 0 ไหม ก็ไม่ใช่ เห็นไหมครับ แสดงว่าข้อนี้เราควรจะตอบว่าอะไรดี ไม่ว่าน้องๆจะให้ x เป็นอะไรนะครับ ใส่ลงไปแล้ว แล้วไม่ว่ายังไงก็ตามอสมการนี้ก็ไม่มีทางเป็นจริง ใช่ไหม เพราะว่าค่าสัมบูรณ์เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะต้องมากกว่า 0 แต่ข้อนี้เขาถาม x ที่ทำให้น้อยกว่า 0 ก็เลยตอบอย่างนี้ครับว่า ไม่ว่า x จะเป็นอะไร นะฮะไม่ว่า x จะเป็นอะไร อสมการเป็นยังไงครับ อสมการก็เป็นเท็จเสมอ ถูกไหม ใช่ไหมแสดงว่าไม่มี x ที่ทำให้เป็นจริง ไม่มี x ที่ทำให้อสมการนี้เป็นจริง สรุปคือ x ตัวนี้เราต้องตอบว่าเซตว่าง เข้าใจไหมครับ กรณีแบบนี้ก็ตอบว่าเซตว่าง โดยที่ไม่ต้องไปนั่งแยกกรณีนะ กรณี 1 2 อะไรไม่ต้องนะครับ ถ้าแยกออกมาแล้วน้องๆจับคิดให้เรียบร้อยมันก็จะออกมาเป็นเซตว่างนี่แหละ เข้าใจไหมฮะ นะ อันนี้คือวิธีการพิจารณาโดยใช้ความเข้าใจของนิยามค่าสัมบูรณ์จริงๆว่าผลมันต้องออกมาเป็นบวกแน่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเทียบกับ0อย่างนี้ เราก็ต้องเก็ตแล้วว่าอ๋ออันนึงใช้ได้ทุกตัว อันนึงไม่มีเลยนะฮะ พอเข้าใจไหมครับ 2 ข้อแรก ถ้าเข้าใจตรงนี้เดี๋ยวมาดู 3 4 กันนิดนึง นะฮะ 3 4 เป็นยังไง ข้อ 3 นะครับ x กำลัง2ลบ 4x บวก2แล้วมากกว่าลบ4นะฮะมากกว่าลบ4มันยังไงฮะน้องๆการถอดค่าสัมบูรณ์ตรงนี้มันจะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0ใช่ไหมเป็นอย่างนี้ทุกครั้งถูกไหมฮะที่ครูก๊อบอธิบายนิยาม ดังนั้นถ้าค่าสัมบูรณ์มากกว่าหรือเท่ากับ0เนี่ยมันก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับค่าลบอยู่แล้วถูกปะ มันก็แสดงว่าไม่ว่า x จะเป็นใครมันก็เป็นจริงอยู่แล้วใช่ไหม นะฮะเพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้เนี่ยเราก็จะตอบว่าอะไรครับ ไม่ว่า x จะเป็นอะไร นะฮะ ไม่ว่า x จะเป็นเลขอะไรนั่นแหละนะครับ อสมการก็เป็นไงครับ อสมการก็เป็น จริงเสมอโอเคไหมขี้เกียจเขียนเสมออสมการก็เป็นจริงเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะตอบว่า x ก็คือระบบจำนวนจริงใดๆเป็นบวกเป็นศูนย์เป็นลบเป็นทศนิยมเป็นตรรกยะเป็นอตรรกยะใช้ได้หมด ค่าสัมบูรณ์ออกมายังไงก็มากกว่าค่าลบอยู่แล้ว เข้าใจไหมครับ <laughs> แต่สอนไปถามไปนะว่าเข้าใจไหมเข้าใจไหมนะฮะก็ลองคิดตามลองพิจารณาตามนะบางทีเรารู้สึกว่าโจทย์ข้อ3มันดูโหอลังการมากมันต้องแยก2กรณีมันต้องแยกตัวประกอบนู่นนี่นะแต่ถ้าเราตั้งสติดีๆถอยมาโฟกัสห่างๆนิดนึง มองภาพรวมนิดนึงว่าอ๋อมันเป็นค่าสัมบูรณ์มันมากกว่าค่าลบอยู่แล้วเนาะ เราก็ตอบไปเลยว่าเป็นจำนวนจริง สุดท้ายเรามาดูข้อ4กันนะครับเรามาดูข้อ4กันว่าอ่ะ x กำลัง2บวก 2x ลบ8บวก1น้อยกว่า0นะครับจริงๆแล้วมันเหมือนข้อ3ไหม นะฮะเหมือนข้อ3ไหมถ้าเราย้ายบวก1ไปไว้อีกข้างหนึ่งนะฮะน้องๆ ถ้าเราย้ายบวก1แต่ข้างนี้ไม่ถอดค่าสัมบูรณ์มันก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหมซึ่งมันก็จะเหมือนกับข้อ3ก็คือ ค่าสัมบูรณ์ตัวเนี้ยนะครับมีค่าน้อยกว่าลบ1ได้ไหม มีไหมฮะ ถอดค่าสัมบูรณ์ยังไงก็เป็นบวกถูกปะยังไงก็เป็นบวกยังไงก็ไม่ได้น้อยกว่าลบ1ไม่มีทางน้อยกว่าค่าลบ เข้าใจไหมครับค่าสัมบูรณ์ถอดออกมาแล้วได้บวกไม่มีทางน้อยกว่าค่าลบเพราะฉะนั้นข้อ4เราจะตอบว่าไม่มี x ที่เป็น จำนวนจริงแล้วทำให้อสมการเป็นจริง ไม่มี เข้าใจเนาะ นี่ก็คือวิธีการคิดนะครับหลักการคิดเรื่องอสมการแบบนอกกรอบนะฮะนอกกรอบนิดนึงแต่เดี๋ยวครูก๊อบมีของแถมนะครับมีของแถมข้อหนึ่งนะครูก๊อบให้เป็นข้อที่5นะครับ ให้เป็นข้อที่5น้องๆลองช่วยครูก๊อบคิดก่อนก็ได้เดี๋ยวครูก๊อบเขียนโจทย์นะแล้วน้องๆอาจจะอยากหยุดวิดีโอแล้วมองดูแป๊บหนึ่งนะครับ ถามว่าถ้าครูก๊อบตั้งอสมการมาว่ามันคือ x ลบ1นะครับและน้อยกว่าเท่ากับ0คำตอบคืออะไร <laughs> ค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ1แล้วน้อยกว่าเท่ากับ0คำตอบคืออะไร ตั้งสติดีๆนะครับ อย่าเอาแต่แยกกรณีนะ ครูก๊อบเฉลยนะ ค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ1น้อยกว่า0เนี่ยครูก๊อบแบ่งเป็น2แบบ นะครับ แบบที่1ดูนะ แบบที่1มันก็คือค่าสัมบูรณ์ของ x นั้น x ลบ1นั้นน้อยกว่า0นะครับ แยกเอาน้อยกว่ากับเท่ากับมาคิดคนละอันกัน ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ เราจะตอบว่าตัว x ของเราเป็นเซตว่าง ถูกไหม จริงๆแล้วมันก็คือกรณีที่1 ตัว x ของเราจะเป็นเซตว่าง เพราะไม่มี x อะไรที่ใส่ลงไปแล้วค่าสัมบูรณ์จะน้อยกว่า0ได้ มันไม่มีจริง ต่อมาแบบที่2หรือกรณี2นะฮะ จริงๆต้องเขียนเป็นกรณีจะถูกกว่านะ กรณี2คือเท่ากับครับน้องๆ อันนี้อันตรายแล้วนะครับ ก็คือค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ1เท่ากับ0นะฮะ จากที่ครูก๊อบอธิบายนิยามไปในตอนแรกก็คือถ้าค่าสัมบูรณ์นี้เป็น0แปลว่าไส้ในของมันเนี่ยเป็น0ได้ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้มีอยู่1ตัวครับ คือ x เท่ากับ1จะทำให้อสมการเป็นจริง เห็นไหม อย่าโดนหลอกระวังโดนหลอก แบบที่1หรือกรณีที่1นั่นเองนะครับการใช้คำว่ากรณีเนี่ยครูก๊อบค่อนข้างระมัดระวังนะครับ อันนี้คือกรณีที่1นะฮะแล้วก็กรณีที่2นะกรณีเนี่ย1กับ2เนี่ยเราจะเอามายูเนียนกันตอบ ดังนั้นในเหตุการณ์ของข้อ5เนี่ยเราอาจจะไปพบเจอได้ว่า มันคือการน้อยกว่าเท่ากับ0ไอ้เจ้าน้อยกว่าเนี่ยเป็นไปไม่ได้น้อยกว่าเนี่ยให้ตอบเซตว่าง แต่กรณีที่เท่ากับ0อย่ามองข้ามนะ กรณีที่เท่ากับ0 x มันสามารถเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เท่ากับ0ได้นะครับ เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นจาก2กรณีนี้ถ้าเราเอามายูเนียนกันนะครับ ตัว x ของเราก็คือ1มีอยู่1คำตอบเห็นไหมครับ นี่คือกลโกง <laughs> ไม่ใช่ อันนี้คือจุดดักจุดระวังของเรานะครับ โอเค หวังว่าน้องๆคงพอจะเข้าใจแล้วก็ได้ความรู้ได้ประโยชน์จากโจทย์ชุดนี้นะครับทั้งข้อ1ถึงข้อ10เลยนะครับ ลองพิจารณาดูแล้วก็ถ้าใครดูแล้วเข้าใจครูก๊อบเชื่อเลยว่าน้องๆจะกลับไปทำแบบฝึกหัดในใบงานในหนังสือเรียนของกระทรวงอะไรเงี้ยนะ น้องจะทำได้ดีขึ้น จะมีความเข้าใจมากขึ้น คะแนนจะเยอะขึ้นนะครับ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์พอสมควร เอาละมาถึงช่วงปิดท้ายขายคอร์สนะครับ ขายคอร์สอะไรก็คอร์สเดิมนะฮะ ครูก๊อบอยากให้น้องๆแยกตัวประกอบเก่งๆ ก็คืออยากให้เรียนคอร์สการแยกตัวประกอบ 8 แบบนะครับ เพราะมันสำคัญมาก มันเป็นพื้นฐานในการ แยกตัวประกอบแก้สมการหลายๆเรื่องนะครับพูดมาหลายคลิปแล้วน้องๆก็คงพอจะเห็นภาพแล้วแหละเนาะ ก็ใครสนใจที่จะเรียนคอร์สการแยกตัวประกอบ 8 แบบก็ทักไลน์เข้ามาได้ทางไลน์ @orp8971k นะครับถามคอร์สเรียนนะครับก็แคปหน้าจอมาก็ได้เนาะหรือถามว่ามีคอร์สอะไรยังไงแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับน้องๆจะรู้ได้ไงว่ามีคอร์สอะไรนอกเหนือจากการแยกตัวประกอบบ้างก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ matholdschool.com นะครับเว็บไซต์เป็นยังไง เดี๋ยวครูก๊อบเปิดให้ดูนิดนึงปกติจะไม่ค่อยได้เปิดเลยอันนี้คือเว็บไซต์ matholdschool.com นะครับน้องๆก็แวะเข้าไปดูก็จะเจอหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะก็สอนสดสอนออนไลน์ YouTube อะไรก็ข้ามมาดูตรงนี้น้องเห็นไหมจะมีอยู่อันนึงที่เป็นเมนูคอร์สออนไลน์ตลอดชีพด้านล่างจะเป็นรูปของเด็กๆน้องๆที่เคยเข้ามาดูครูก๊อบใน YouTube นะครับแล้วก็มีรูปห้องเรียนที่ครูก๊อบเคยสอนสดนะครับสอนก็คือสอนกันต่อหน้าอย่างนี้แหละนะฮะอันนี้รูปเก่าๆเนาะน้องๆก็ลองแวะเวียนเข้าไปดูรีวิวบรรยากาศการเรียนได้ให้น้องๆลองคลิกเข้าไปดูที่คอร์สออนไลน์ตลอดชีพตัวนี้นะครับก็จะมีคอร์สออนไลน์วางอยู่อย่างนี้นะสนใจคอร์สไหนก็คลิกเข้าไปเรียนได้นะครับในบางจังหวะโอกาสก็จะมีโปรโมชั่นอะไรดีๆนะครับก็ลองเข้าไปดู อย่างเช่นอันนี้นี่คอร์สแยกตัวประกอบเห็นไหมฮะคอร์สแยกตัวประกอบครูก๊อบก็คลิกเข้าไปดูก็จะเจอรายละเอียดคอร์สอย่างนี้นะ นี่นะครับก็ใครสนใจตรงนี้เข้าไปดูก่อนนะนี่ก็จะมีตัวอย่างนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตัวอย่างเอกสารอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรนะรายละเอียดคอร์สแล้วก็มีวิดีโออันนี้เป็นตัวอย่างการสอนนะครับลองเข้าไปดูก่อนได้โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ก็ฝากน้องๆนะครับใครที่สนใจก็ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาโอเคครับสำหรับซีรีส์นี้10ข้อนี้คงจบที่ข้อนี้แหละนะครับในซีรีส์ต่อๆไปครูก๊อบจะหาเนื้อหาดีๆนะครับเอามาทำให้น้องๆได้ดูนะครับก็ประมาณนี้ก็ประมาณ10ข้อก็จะได้มีเขาเรียกอะไรมีความรู้เป็นปึกแผ่นเอาไปใช้เรียนต่อในห้องเรียนใช้ทำข้อสอบใช้เป็นแนวคิดเป็นต้นแบบเป็นอะไรไปได้นะครับคืออาจจะไม่ได้ทำให้ดูละเอียดแบบเป็นร้อยๆข้ออย่างนั้นแต่ว่าให้ไอเดียที่น้องๆสามารถเอาไปต่อยอดได้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากช่องครูก๊อบคณิตออนไลน์ด้วยนะครับ สำหรับอาจารย์ทุกท่านหรือครูทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาดูก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะครับขอบคุณท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกท่านที่แวะเข้ามาดูช่องครูก๊อบคณิตออนไลน์นะครับ ขอบคุณมากๆและเจอกันใหม่ในซีรีส์ต่อไปนะครับคลิปนี้จบแล้วสวัสดีครับ